สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างวินรถมือสองนะวันนี้นะครับ ก็มาพามาดูรถมือสองกันอีกแล้วนะ เจอผมเห็นผมแบบนี้ก็จะต้องมีรถมือสองมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ทุกวันนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะเวลาดีๆแบบนี้เราก็จะมาเจอกันทุกวันนะ อยู่ข้างหลังผมครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะเจ้าของก็ต้องการจะขายนะครับ ก็ให้ผมมารีวิวขายให้นะก็จะมาดูเนาะจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันโอเค เพื่อนไม่เสียเวลาขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าไปครับ นี่ครับก็เป็นตัว Isuzu D-Max Hi-Lander ตัวนี้สี่ประตูนะอ่าตัวยกสูงนะครับคันนี้ตัวสี่ประตูนะ สภาพสวยมากครับคันนี้คันสีดำนะนี่เล่มทะเบียนอยู่กับผมแล้วนะ อ่าเล่มทะเบียนอยู่กับผมแล้ว ก็คันนี้ภาษีสองห้าหกห้านะนี่นะครับ อ่าภาษีสองห้าหกห้านะครับนี่นะ เดี๋ยวมาดูเล่มทะเบียนนิดนึง อ่า ก็คันนี้ เป็นรถวันที่จดทะเบียนนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองห้าสี่ สองห้าห้าสี่นะครับนี่นะ ป้ายจังหวัดกรุงเทพนะครับนะห้ากกหกเจ็ดสามสามนะครับ อันนี้ ปีสองพันสิบเอ็ดนะครับนี่นะ เป็นตัวเครื่องสามพันนะครับคันนี้ดีเซลนะ อ่าครับสีดำคันนี้ เดี๋ยวขอรีวิวรอบๆคันก่อนนะ นี่นะเป็นป้ายจังหวัดกรุงเทพนะครับห้ากก หกเจ็ดสามสามนะครับนี่นะอ๋อ อันนี้สภาพสวยมาก อืมโอ้ยางดอกเต็มๆเลยทีเดียว ยางดอกเหลือๆเลยทีเดียวครับเนี่ยนะ อ่าครับนี่ครับตามซุ้มล้อต่างๆนี่ของเดิมๆเลยนะนี่นะครับ ใช้งานน้อยมากคันนี้ สภาพสวยมากครับใช้งานน้อยมากนะเป็น Hi-lander นะนี่นะ อ่าสีดำครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะ สภาพภายในหรือภายนอกนี่ผมว่าโอเคเลยนะ สภาพสวยมาก อืม นี่นะครับ ยางเหลือๆนะครับยางใหม่เลยทีเดียว คันนี้สภาพสวยมากนะครับ เป็นตัวสี่ประตูนะคันนี้นะ อ่านี่ครับ นี่ครับอ่าครับนี่นะ นี่มียางอะไหล่ด้วยนะครับหนึ่งเส้นนะนี่นะครับ สภาพใช้น้อยมากนะคันนี้เดิมๆเลยครับสวยๆเลยนะคันนี้นะครับ เนี่ย ยางใหม่ทุกเส้นนะครับนี่นะ คัสซีสวยนะครับ สภาพภายนอกนี่กิ๊บๆเลยนะ อ่ากุญแจมีสองดอกนะเนี่ย นี่นะ กุญแจอยู่ในมือผมแล้วเดี๋ยวพาไปดูภายในเนาะสภาพภายนอกคนนี้เหมือนกับเขาใช้งานน้อยมากนะ โอเคนี่นะครับเปิดประตูมาครับคันนี้ อ่าเป็นกระจกไฟฟ้านะนะครับนี่นะ ตามคอนโซลต่างๆ นี่สภาพดูดีมากนะครับนี่ครับภายในครับ ภายในเป็นสีเทานะ ภายนอกสีดำนะครับ เขาดูแลดีมากนะคันนี้นะ อ่า เดี๋ยวมาดู กันสักหน่อยคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะห้าสปีด อืม นี่ครับ ก็ เล่มทะเบียนอยู่นี่ชุดโอนครบนะครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูเลขไมล์สักหน่อยนะ ครับ เลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ดนะนี่นะครับ สภาพใช้น้อยมากครับ เบาะนี่ครับพวงมาลัยนะ พวงมาลัย ยังดูดูดีอยู่เลยนะครับคันนี้ ครับนี่นะ ตามคอนโซลต่างๆนะครับ เดิมๆนะเป็นรถเดิมๆนะ ใช้ได้ครบทุกอย่างนะเบรกมงเบรกมือนะนี่นะครับ เบาะต่างๆเบาะดีเลย เอานี่นะเบาะดีเลย นี่ครับอ่ามีที่ใส่แว่นตา เอกลักษณ์ของเขานะนี่นะครับ อ่า โอเคสภาพภายในดูดีมากนะครับ สำหรับ Isuzu D-Max Hi-Lander สี่ ประตูคันนี้นะครับรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มสักนะครับนะก็เจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไปที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะ แต่รถคันนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์นะครับได้เกินยอด ยอดขายนะนะครับก็จัดได้เกินจัดได้ประมาณห้าแสนนะนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อคันนี้นะครับสนใจคันนี้ก็โทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้นะครับโดยตรงเลยนะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเนาะก็คันนี้คุยง่ายนะครับหลักฐานดีนะครับสำหรับใครที่เครดิตดีนะคันนี้นะ ก็เขาแถมเงินกับว่าหนึ่งแสนบาทนะนะครับนะ ก็ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะสำหรับคันนี้ ก็อย่าลืมนะผมปักเบอร์เจ้าของรถไว้ที่ชื่อคลิปแล้วยังไงโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ